สวัสดีทุกคนนี่คือแผนการตลาดของธุรกิจซูเลียน ซึ่งเป็นแผนการตลาดแบบรายเดือน เริ่มรอบการขายตั้งแต่วันที่ 1 ของต้นเดือน และสิ้นสุดที่วันสุดท้ายของเดือน ปัจจุบันเราสามารถร่วมทำธุรกิจด้วยการลงทุนเพียง 250 บาท หรือถ้าเราซื้อสินค้าตั้งแต่ 150 คะแนนขึ้นไป จะได้ร่วมเป็นสมาชิกของธุรกิจฟรี ธุรกิจซูเลียนมีผลประโยชน์ทั้งหมด 11 ข้อ แบ่งเป็นเงิน 8 ข้อ กองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศ 2 ข้อ และกองทุนรถยนต์ 1 ข้อ ตามรายละเอียดดังนี้ ข้อ 1 รายได้จากการขายปลีก 15%และสินค้าทุกตัวที่เราซื้อจะมีคะแนนในการซื้อ ซึ่งคะแนนนั้นจะเก็บไว้เพื่อไปคำนวณโบนัสในข้อต่อไป ข้อ 2 โบนัสตามผลงาน 5-20%โดยจะเอาคะแนนส่วนตัวเรา และคะแนนจากทีมงานเครือข่ายที่เราสร้างเอาไว้ ทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้าจากตัวเราและเครือข่ายที่สร้างเอาไว้ จะเอาคะแนนมารวมกัน ตั้งแต่ 1 คะแนนขึ้นไปจนถึง 2,999 คะแนน เราจะได้รับโบนัส 5%ตั้งแต่ 3,000 คะแนนขึ้นไปจนถึง 5,999 คะแนน เราจะได้รับโบนัส 10%ตั้งแต่ 6,000 คะแนนขึ้นไปจนถึง 8,999 คะแนน เราจะได้รับโบนัส 15%และตั้งแต่ 9,000 คะแนนขึ้นไป เราจะได้รับโบนัส 20%ตัวอย่างของการสะสมเช่นเดือนที่ 1 เรามี 300 คะแนน ทีมงานมี 2,700 คะแนน รวมเป็น 3,000 คะแนน คะแนนสะสมอยู่ที่ 3,000 คะแนน เราจะได้รับโบนัสที่ 10%เดือนที่ 2 เรามี 300 คะแนน ทีมงานมี 2,700 คะแนน รวมเป็น 3,000 คะแนนเท่าเดิม แต่ข้อดีของธุรกิจซูเลียนคือ ยอดสะสมได้ไม่จำกัดเวลา จะเอายอด 3,000 ของเดือนที่แล้วมารวมกับ 3,000 เดือนนี้ จะกลายเป็น 6,000 คะแนน เราจะได้รับโบนัสที่ 15%และเดือนที่ 3 เรามี 300 คะแนน ทีมงานมี 2,700 คะแนน รวมเป็น 3,000 คะแนนเท่าเดิม แต่ยอดสะสมได้ไม่จำกัดเวลา ดังนั้นจะเอาคะแนนสะสมเก่าที่ 6,000 คะแนนมารวมกับ 3,000 คะแนนเดือนนี้ จะทำให้เรามียอด 9,000 คะแนน รับโบนัสที่ 20%และข้อดีต่อมาคือตำแหน่งขึ้นและไม่ตก หลังจากเราได้รับ 20%เราจะอยู่ 20%ตลอดไป หลังจากที่เรามีคะแนนกลุ่มครบ 9,000 คะแนน ถ้ารอบเดือนไหนที่เรามีคะแนนกลุ่มรวมได้มากกว่า 2,000 คะแนน เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น SE Sales Executive หรือผู้บริหารการขาย หลังจากเป็น SE ถ้าเรามีคะแนนกลุ่มมากกว่า 5,400 คะแนนต่อเดือน เราจะผ่านคุณสมบัติรับโบนัสข้อที่ 3 โบนัสจากกลุ่มสายงาน 10%โดยจะได้ 0.5 เท่า 2 เท่า และ 4 เท่า ขอให้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากแผนการตลาด ถ้าเราเป็น SE และมีสายงาน 1 สายงานขึ้นมาเป็น SE ที่ผ่านคุณสมบัติ เราจะได้เลื่อนเป็น SSE หรือผู้บริหารการขายอาวุโส จะได้รับข้อที่ 4 โบนัสพัฒนาผู้นำเพิ่ม 18%และข้อที่ 5 กองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศในระดับเอเชียอีก 1%และถ้าเรามีสายงาน SE ที่ผ่านคุณสมบัติได้ 2 สาย เราจะเลื่อนขึ้นเป็น SM Sales Manager หรือผู้จัดการขาย เราจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มคือข้อที่ 6 โบนัสก้าวหน้าอีก 4%และถ้าเรามี SE ที่ผ่านคุณสมบัติได้ 4 สาย ตำแหน่งเราจะเลื่อนเป็น SSM Senior Sales Manager หรือผู้จัดการขายระดับอาวุโส เราจะรับผลประโยชน์ข้อที่ 7 เพิ่ม คือกองทุนรถยนต์อีก 4%และถ้าเรามีสายงานที่ผ่านคุณสมบัติ SE ได้ 6 สาย ตำแหน่งเราจะเลื่อนเป็น DSM Diamond Sales Manager หรือผู้จัดการขายระดับเพชร เราจะได้รับโบนัสข้อที่ 8 เพิ่ม คือโบนัสเพชรฐานมั่นคง 8%ข้อที่ 8 โบนัสเพชรฐานมั่นคง 8%ถ้าเราเป็น DSM ที่มีสายงานผ่านคุณสมบัติตั้งแต่ 4 สายขึ้นไป เราจะได้ 6 point ถ้าผ่าน 5 สายเราจะได้ 8 point และถ้าผ่าน 6 สายขึ้นไป เราจะได้สูงสุดที่ 14 point และโบนัสข้อที่ 9 กองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศระดับเพชรในโซนยุโรปเพิ่มอีก 2 ที่นั่ง และในตำแหน่ง Diamond ถ้าเรามี 6 สาย จาก 6 สาย ถ้ามี 2 สายขึ้นตำแหน่งมาเป็น SM เราจะได้รับโบนัสข้อที่ 10 โบนัสสโมสรระดับเพชรเพิ่มอีก 2%และถ้าเรามี 6 สายงานที่เป็น SE ที่ผ่านคุณสมบัติ และ 2 SM ที่ผ่านคุณสมบัติ เราจะเลื่อนตำแหน่งเป็น CDM Crown Diamond Manager ผู้จัดการขายระดับมงกุฎเพชร ซึ่งจะยังได้รับผลประโยชน์ทั้งหมด 10 ข้อ และอาจจะได้รับผลประโยชน์ที่สูงขึ้นตามตำแหน่ง และถ้าเรามีสายงานที่เป็น SE ที่ผ่านคุณสมบัติได้ 6 สาย และ SM ที่ผ่านคุณสมบัติได้ 4 สาย ตำแหน่งเราจะเลื่อนขึ้นเป็น RCM Royal Crown Manager ผู้จัดการขายระดับมงกุฎหลวง ซึ่งจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มคือข้อที่ 11 โบนัสแห่งความสำเร็จอีก 1%และถ้าเรามีสายงานที่ผ่านคุณสมบัติ DSM 6 สาย และผ่านคุณสมบัติ SM 4 สาย เราจะได้เลื่อนขึ้นเป็นตำแหน่งสูงสุด RCD Royal Crown Director ผู้จัดการขายระดับมงกุฎอิสริยะ เราจะได้รับผลประโยชน์ทั้งหมด 11 ข้อ แต่ผลประโยชน์จะเพิ่มขึ้นตามตำแหน่ง และจุดเด่นของธุรกิจซูเลียนคือสะสมยอดได้ ไม่มีการตัดยอดเก่าออกทุกคนจึงสามารถที่จะสะสมความสำเร็จไปด้วยกัน และตำแหน่งแซงกันได้ เช่นตามภาพ เราผู้มาก่อนซึ่งเป็นตำแหน่ง SSE นั่นคือมีสายงานที่ผ่านคุณสมบัติ SE ได้ 4 สาย ซึ่งจะมีรายได้ประมาณ 15,000 บาท แต่คนมาทีหลังเราสามารถสร้างสายเป็น SE ที่ผ่านคุณสมบัติได้ 6 สาย ตำแหน่งเขาจะเป็น DSM หรือ Diamond Sales Manager เป็นผู้จัดการขายระดับเพชร ซึ่งมีโอกาสมีรายได้แตะหลักแสนบาทต่อเดือนได้ นั่นหมายความว่าตำแหน่งแซงผู้มาก่อนได้ ข้อดีต่อมาคือเป็นมรดกให้กับทายาท สามารถโอนมรดกนี้ให้กับทายาทต่อได้ และทายาทจะขึ้นมาเป็นตำแหน่งของเราต่อทันที และนี่คือซูเลียนโอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้มากที่สุด